สิบห้า กำหนดให้ A B C เนี่ยเป็น subset ของเอกภพสัมพัทธ์ U โอเค แต่เหมือนจะไม่ได้บอกว่า U คือใคร จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ฮะ ข้อที่หนึ่งครับผม A prime ลบ B union กับ B prime ลบ A union กับอะไรวะเนี่ย A prime intersect C prime เป็น subset ของ U ไหม หือเหรอ ต้องเป็นดิ น่าจะเป็น เพราะว่ามันทำใน U ใช่ป่ะ ยังไงก็ต้องได้อยู่ใน U นะ น่าจะเป็นนะ อืม เดี๋ยวค่อยพิสูจน์ แต่ข้อหนึ่งอ่ะ พี่ค่อนข้างเชื่อว่าไม่ผิดถูก ข้อหนึ่งถูก ข้อสอง A prime intersect B union กับ C prime intersect A union กับ B prime intersect C เป็น subset ของ A union B union C ไหมอ่าไอข้อสองเนี่ยต้องคิดนะข้อสองต้องคิดนะได้เอ่อขอคิดข้อสองก่อน ขอคิดข้อสองก่อน A prime sec B คืออะไร น้องรู้ป่ะอืมอ่ะช่วยบอกพี่ตัวแรกสิ A prime sec B คืออะไร
เอ่อ A prime sec B
อืม
ก็คือเสี้ยวตรง B
ใช่ ที่ไม่เอา A ถูกปะเสื้อตรง D ที่ไม่เอา A เอ่อ C prime sec A คืออะไร
C C prime sec A ก็คือเสี้ยวตรง A
ที่ไม่เอาอะไร
ไม่เอา C
ที่ไม่เอา C นะอืมถูกไหมถูกไหมทันนะอืม B prime sec C คืออะไร B prime sec C
ก็คือตรงไม่เอา B
ไม่เอา B ก็คือเอา C แต่ว่าไม่เอา B เนาะเอา C แต่ว่าไม่เอา B คือตรงไหนฟะเดี๋ยวนะ ตรงนี้เอ่อเอา C เหรอ โอเค ถูกไหมสีม่วง ทั้งหมดนี้เป็น subset ของ A union B union C ใช่ไม่ใช่
เออเออ
เป็นส่วนย่อยอ่ะเป็นส่วนย่อยของ A union B union C ใช่ไหม
ใช่
ใช่นะฮะใช่นะฮะอ่าข้อข้อสองถูกครับ ไป นี้เรามาพิจารณาข้อหนึ่งกันมา มาพิจารณาข้อหนึ่งกัน เอ่อ A prime ลบ B คือตรงไหนวะเนี่ย <laughs> A prime ลบ B ไม่เอา A ทั้งหมดคือแผงแผงนอกหมดเลย แต่ว่าไม่เอา B ด้วยคือตรงไหนฮะ
R A prime sec B
ลบลบลบ
ขอลบ
ไม่เอา A ทั้งหมดคือตรงนี้ แต่ว่าไม่เอา B ด้วย
ก็คือข้างนอกเอง
ถูกไหมฮะใช่ฮะข้างนอก A กับ B ตรงที่เป็น C ยังเอาอยู่ ชีวิตยากเหลือเกินถ้าต้องมานั่งแรงเงาพวกนี้ ถูกไหมเนี่ยพี่ควรต้องแรงเงาให้มันเล็กกว่านี้อีกหน่อย เห็นไหมคือเอาหมดเลยอ่ะแต่ว่ายกเว้น A กับ B อืม เพราะนั้น B prime ลบ A คืออะไร B prime ลบ A คือตัวเดิมป่ะน้อง B prime คือไม่เอา B เอาหมดเลยแต่ว่าไม่เอา B ลบออกส่วนส่วนที่เป็น A คือตัวเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่
เออตัวหน้าตัวหลังคือตัวเดียวกันพี่ไม่แรงเงาเพิ่มแล้วนะ Union กับ A prime sec C prime A prime คือไม่เอา A ไม่เอา A คือเอาทั้งหมดแต่ว่าไม่เอา A intersect กับ C prime คือไม่เอา C คือเอาทั้งหมด มันตรงไหนวะเนี่ย
แล้วก็เอา B เอา B ก็อันก็เอาที่ B
เออ ตรงไหนวะเนี่ยที่ซ้ำอ่ะ คือไม่เอา A กับไม่เอา C เดี๋ยวนะใจเย็นนะไม่เอา A คือเอาหมด แล้วก็ไม่เอา C ที่เหลือคือเอาหมด เอาเฉพาะส่วนซ้ำโอเคมันก็คือแรงเงาเดิมแต่ว่ารอบนี้เอา B ด้วยใช่ป่ะ ถูกไหม
ครับ
อ่ามันคือแรงเงาเดิมคือความหมายก็คืออย่างนี้ สีแดงเนี่ยคือเอาหมดเลย แรงเงาเดิม แรงแรงเงาเดิม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่เอา C นะอืมแป๊บแป๊บไม่เอา C ก็ก็คือตรงนี้ อะไรอย่างนี้อ่ะสรุปที่ถูกก็คือเอาหมดเลยยกเว้นไอ้ที่ขาวๆน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าชิ้นน่ะเนี่ยที่ไม่เอาอ่ะนะฮะซึ่งเป็น subset ของ universe ไหม
อืม
เป็นถูกป่ะ
เป็น
เออเอาจริงๆนะข้อหนึ่งเนี่ยนะข้อหนึ่งนี่นะเออเวลาทำในห้องสอบน้องไม่ต้องมานั่งเขียนอย่างนี้นะครับเขียนไม่เสียเวลาให้น้องคิดอย่างนี้เลยคือข้อหนึ่งเนี่ยมันเล่นอยู่ในสนามเห็นเปล่าจินตนาการตามพี่จะเป็น A prime ลบ B B prime ลบ A A prime intersect C prime ทั้งหมด union กันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเด็กเล่นอยู่ในสนามยังไงของที่มันอยู่ในสนามมันก็ยังคงต้องอยู่ในสนามใช่ไม่ใช่ข้อหนึ่งจึงถูกโดยที่ไม่ต้องคิดเลยโอเคไหมแต่ข้อสองต้องคิดเพราะนั้นอันนี้คือถูกทั้งสองข้อนะครับหนึ่งกับสองถูกทั้งคู่